สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพื้นที่ภาคอีสานเฮานะครับ มื้อนี้ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ มาจำหน่ายอยู่ร้านโกดังมหาสารคามนะครับ เป็นขี้หมูอัดเม็ดนะครับ กับน้ำหมักชีวภาพนะครับ ของขี้หมูนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนจิตสนใจอยากได้ขี้หมูอัดเม็ด แล้วก็น้ำหมักขี้หมู สามารถติดต่อกันได้นะครับ ที่ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ สาขามหาสารคามนะครับ โกดังใหญ่ อำเภอกันทรวิชัยนะครับ บ้านนาสีนวล ตำบลนาสีนวลนะครับ ก็นะครับ มาเลือกมาหามาซื้อมาใช้กันได้ครับ จำหน่ายตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ 1 กระสอบขึ้นไปนะครับ กระสอบละ 180 บาทนะครับ น้ำหมักขี้หมูอัดเม็ดนะครับ พามาชมนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับ น้ำหมักขี้หมูกับขี้หมูอัดเม็ดเฮานะครับ อยู่โกดังมหาสารคามก็สิมีขี้ไก่แกบนะครับ ขี้ไก่แกบนี่ครับ เต็มโกดังเลยนะครับ เต็มโกดังเต็มลานเลยนะครับ นะครับ ขี้หมูอัดเม็ดนะครับ บรรจุกระสอบละ 25 กิโลนะครับ เฮามีไว้จำหน่ายให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ยังบ่หลายครับ เหลืออยู่ประมาณ 100 กระสอบนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนจิตสนใจอยากได้นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ขี้หมูแห้งๆนะครับ อัดเม็ดนะครับ นี่ครับ ขี้หมูอัดเม็ดนะครับ สามารถที่เอาไปใส่เครื่องพ่นได้ครับ บ่ว่าสิเป็นมันสำปะหลังนะครับ นาข้าว อ้อยนะครับ ยางพารา หรือว่าพืชไร่พืชสวนทุกชนิดครับ บ่เป็นอันตรายนะครับ ต่อคนและสัตว์และก็พืชนะครับ สามารถใช้ได้ดีนะครับ นะครับ เป็นขี้หมู 100% นะครับ อัดเม็ดนะครับ เพิ่มคุณค่าให้ดินนะครับ เพิ่มผลผลิตให้กับพืชนะครับ เป็นขี้หมู 100% นะครับ ผ่านการหมักจากธรรมชาตินะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ที่ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ 0973257575 นะครับ ติดต่อกันเข้ามา สอบถามเข้ามาได้ครับ 0973257575 นะครับ